กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมมาทุกหมองทุกบ้านครับ พบกับช่องยอดชายอินดี้ครับ มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง บ้านกินข้าวอยู่ ต้มยำหัวปลาคอหากันแล้ว ยกให้เบิ่งบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันสิเหี่ย เต็มเลยเนี่ย มาเด้อกินข้าวครับ บ้านกินข้าวอยู่หิวแห้ง มีแต่หัวล้วนๆบ่มีเนื้อมันบ่เอาเนื้อ มักกินหัว หัวมันก็มีเนื้ออยู่เด้พี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนต้ม อืม ต้มน้ำมันร้อนก่อน ใส่ยอดผักติ้ว ครับ เอามาแต่ละคุณลุง
เกิดกินต้มยำปลาไหม นะ เออ
เนี่ย
ไม่ อ๋อจะเอาต้มทับทิมอีกสักตัวนะ เอากินก่อน เอายกคุณสั่งให้สั่งให้ลอง สวัสดีครับ
นั่งเลยนั่งเลย
สวัสดีก่อน สวัสดีครับ เฮ้ยแม็กแม็ก เราต้องมีแม็ก
แซ่บพี่น้อง พี่
อ๋อครับครับผมครับ นะ
แซ่บ
อืม
แล้วช่อง สุภาพ
อ๋อเขาใส่รสดีนะ
ปลากระแก้วเดียวมองเป็นสมัครแล้ว
ใส่แล้วมันเป็นไรมันว่าเป็นไร
โอ้สุภาพโอ้ไม่รถช่องเนี่ยเขียว
ไม่ใช่ มันอันนี้มันเค็มแล้วใส่ซองของมาม่าอะไรนะพอแล้วมันเค็มแล้วน่ะ กินดูแล้วมันเค็ม
อ้าวสวัสดีครับ มื้อนี้
เป็นยังไง
เป็นมื้อที่อากาศ
อากาศดี
อากาศดีแต่
ดีที่สุด
มัน ร้อนอ้าว ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย ถือโอกาส
ที่ไป
มากินกับยอดชาย
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ
สิลงไปทำงานแล้วครับ อีกจักสองชั่วโมงครับ กินหัวปลาค่อกับยอดชายก่อน พี่น้อง ส้นกันเลย <laughs> ส้นหัว ส้นหัวส้นหัว
เนื้อมันสิเขาเจ้าสิขายราคาหนึ่งหัวมันขายอีกราคาหนึ่ง พุงมันก็ขายอีกราคาหนึ่ง
แม่นบ่
แม่น พุงน่ะแพงสุด
คนคือมักกินพุง
มันหายากเหรอ
บ่ย้านหนาวบ่ ตอนเรายังน้อยตอนเรายังน้อยผู้เฒ่าเพิ่นสิ ว่าเออ กินบ่ได้เด้อพุงปลามันหนาวเพิ่นว่าเด้
<laughs> ก็เจ้าตัวก็เจ้า <laughs> ก็เจ้าอยากกินเองอะแม่
พวกตับไก่ไตไก่คือกันเด้
แม่นบ่
เออ ไตไก่นี่เพิ่นว่าอิหยังก่อ
ตักเลยพี่ตักเลย
กิน
อร่อย
กินไตไก่นี่เพิ่นว่า มันสิหู
สิปึก
หยาบหูมึน หูหนา เว้าบ่ฟัง เสร็จผู้เฒ่าหมดล่ะคือเก่า
อืมไม่ได้
คือพุงปลา
เคยบ่เคยกินบ่ เคยกินไอ้นั่นไก่บ่ กินไก่นะ
ไต
ครับ
เคย แต่ตอนยังน้อย ตอนยังน้อยเพิ่นว่าเด็กน้อยกินบ่ได้ ไตไก่อะ
คือบ้านผมไปเดี๋ยวนี้เด้
ไก่อะ
คือกัน
เพิ่นว่ามันสิหูหนา หูหนาคือไตคือ หินมาหั้นแหละเพิ่นว่า ดีปลาค่อนี่เพิ่นว่ามันสิหนาว
พุงเหรอ
ครับ
ไม่ให้ไม่ให้เด็กกินนะตัวเองกินเอง
ไม่ให้เด็กกินแต่ คนเฒ่าคนแก่ เด็กเรียบ <laughs> ทุกวันนี้ผมยังไม่กินเลย ผมไม่ชอบ กลัวหนาว เมียชอบกิน โตกินปลาช่องแบบอันนี้ได้
กินได้ อืม
อืมเสียบ สดน้ำทำยังไงเดี๋ยวพี่น้อง อื้อหือ
เป็นยังไงมันบ่เปรี้ยวบ่
พอดีบ่ลุง
พอแล้ว อืม หวานเกินไปเลย
ใส่น้ำแข็ง
ตั้งแต่แข็งเก็บหลังบ้านดีกว่า
ลงไปว่านแหมาจะใส่
เอาตอนฝนตกนะแม่
หาจับเอาน่ะ
มันบืนมาจากห้องเนี่ย
บ่ส่วนผม
บอกก่อนโทรมา
คือว่าแล้วเนาะส่วนผมบ่ได้เลย
นอนบ่ตื่น
กำลัง บ่กำลังอันผูกผูกเข้าแหยังบ่แล้ว
ฝันอยู่
มึนเลยกินแก้วเลยไม่ได้กินตั้งแต่ แกไปแก้วมาไม่ได้กินมึนเลย
อืมมันแต่เช้า
แก้วเดียวป๊าดหลายมือเลยมึนเลย
กูอยู่เปลือกเลยบางบัวทองนู่นน่ะ
อ๋อนึกว่าอยู่แถวทองหล่อนี่แถวนี่ สายใต้เก่าแม่นบออยู่เนี่ย
อันนี้สายใต้เก่ามันอยู่พระรามสองแม่นบ่
อันเนี้ยสายใต้เก่าที่ผมเคยไปส่งตะดำมัน คือรถเนี่ยตรงนี้
หม้องไหน
ไอ้แถวไอ้ท้องรอไอ้ไอ้เนี่ย เนี่ยไปท้องรอเนี่ยไปทางไหน
หน้าเอกมัย
เอกมัย
เออเอกมัยบอกโอ้
สายเหนือ
อันนั้น อันนั้นสายใต้เอกมัยบอก
สายตะวันออกอ่านั่น
เออเออจำผิดเออ อันนั้นเอกมัย
ตะวันออก
ป้าข้าว
เออผมจำผิด
อืม
คนนู้นนะอันนั้นเอกมัยบอก
ข้าวเย็นข้าวเย็น
เออเออ
พัทยา
อ๋อผมจำผิด
ชลบุรี
ชลบุรีแถวนั้น
เออ
จากเอกมัยไป
ระยอง
ผมเคยไปส่งตาดำไปธุระนะไปนั่นนะ
ตะวันออก
นั่นละผมว่าเอกมัยบอกอันนั้นเอกมัยบอกโอ้ จำผิดจำผิด ผมก็จะว่าใส่ใต้เอกมัย
ใส่ใต้กันใหญ่อยู่เด้อ
ใช่
ใหญ่
ก็บ่ใหญ่ไปไหนลุงผมเคยไปมีรถตู้น้ำนี่มันบ่เอกมัย มันสูงไปทางตะวันออก
แต่ก่อนอยู่นี้อยู่ปิ่นเกล้าเนี่ยแต่
อืม
มือมันง่ายออกไปขยับออกไปข้างนอก
มันยาแรงนอกนะ
อู้ออกไปข้างบางบัวทอง
ไป
บางใหญ่บางบัวทอง
เอาพี่โจทำงานมาเนี่ย
เข้าเย็น
กี่โมง
หกโมง
เดี๋ยวก็ได้หยุดอยู่แล้วนะลุง
หืม
เดี๋ยวก็ได้หยุดอยู่แล้ว ไม่ถึงสิ้นเดือนหรอกหยุดอยู่แล้ว
เดี๋ยวกลับมารอบใหม่เขาจังเฮ็ด
โควิดแล้วลง
ก้อยเนื้อทางเหนือเนาะ
เจ๊งไหน
อืม
กลับไปกลับมาเนี่ยโควิดนี่เบื่อ
เดี๋ยว
กล้ากินบ่คุณลุง
ขนาดนั้น
เดี๋ยวลุงสิจัดให้แซ่บๆ ช่วงนี้โควิด
เดี๋ยวฉีดยาอีก
บ่อยาก
เงินทองฉีดยา
อืม
ฉีดยาโควิดอีก
คือจักเทื่อ
ยังมันฉีดอีก
ฉีดสักเข็ม
สองเข็ม
เออลุงท่านได้ฉีดเข็มเดียว
เข็มแรกว่านั่นฉีดสองเข็ม
ฉีดไป
เราฉีดแล้วเข็มหนึ่ง
เข็มหนึ่งบ่
เหลืออีกเข็มหนึ่งแล้ว
บ่มีอาการอิหยังบ่
บอก
อืม
แข็งแรงไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยเขา เอาซื้อยาโควิดมาใส่สลากไปซื้อๆว่านอกนั้นก็
แต่ย่านอยู่เด็ดเห็นเขา
นอกนั้นก็เป็นยาบำรุง
เขาเห็นเขาลงผมก็เฟซว่าเป็นอันตรายแต่เขามันตรงนี้อย่างนะ กระตายกระตายก็
<laughs> ลุงต้องตัดเลยตอนเรา <laughs> เดี๋ยวกระทบกระทั่งฮอดอัน
เพราะว่าผมมันใกล้ชิดผู้โดยสารเขาต้องฉีดก่อน
ครับ
นะมาลืมให้พี่โจ ก็น่าจะไปฉีดอีกรอบนึง เรื่องนึงนะ
ฉีดอยู่ไสอยู่โรงพยาบาลบ่
เขามาฉีดเลย โรงพยาบาลเออหมอโรงพยาบาลไม่ฉีด หมอไอ้ของรถไฟไม่ฉีด
ฉีดให้เลยเนี่ย
หมอรถไฟไม่ฉีด
เราทำไมไม่ถึง ลองดู
รับตัวแล้วจะเสียนะ
สุด
ขึ้นสูงอ่ะ
ลองต้องชิมเนาะ
พอลงปุ๊บพี่โจเขามารอรับเลย โอ้โหมาตรการเขาเข้มงวดจริงๆนะ
น้ำพริกสุดยอด
ไม่แล้วแต่เขต
แห่งความแซ่บและนัว
อืม
น้ำปลาแดกว่ะ
น้ำปลาแดกครับ
เขาเรียก
น้ำปลาครับ
เขาเรียกว่าโดบ
ดีพร้อมนะ
อันไหนยังที่กันนะโดบ
โอ้เป็นดารามัน
หมูโดบเขาเรียก
สามารถซื้อบ้านห้าสิบล้านอ่ะ
ที่สื่อเขาเรียกกันโดบ
ใครใหม่สุคนธวา ซื้อบ้านให้พ่อห้าสิบล้าน มันหาเงินได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นะ หาเงินได้เยอะพวกดารา
เออดาราขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไร
มันเป็นใหม่สุคนธวาง
มีคนสวยเนาะ
ซื้อบ้านให้พ่อห้าสิบล้าน
ได้พี่ได้
โอ้ดารา
ห้าสิบล้านเนี่ยคุณสิงห์ดอกเท่าไหร่อ่ะนะ เนาะ เดือนหนึ่งนี่ผมว่าต้องส่งเป็นหลายแสนนะ
พวกนี้ไม่ธรรมดาเลย พวกดารา
ตัดผมแล้วหล่อ
ทำ
ไม่ตัดไปนานแล้วนะรอ
หลาย เขากินหลายอย่างเนาะ
อืมละครแหน่พรีเซนเตอร์โฆษณาอิหยังหลายๆ
โฆษณา ตาสเตอร์อันเตสเตอร์สเตอร์ตาตาเลย
ฮะฮะ ใช่
มันคือร้องไห้วันทองนะ คืนนั่งร้องไห้อยู่ดูหนัง
อืม
โดนประหารแน่วันทองอ่ะสองใจใช่ไหม
ไหนว่ามันจบแล้ว
จบแล้วจบเมื่อคืนเนี้ย
ตายไหมตายดิ
เป็นเรื่องจริงๆอ่ะมันตายแต่ในเรื่องไอ้นี่เขาไม่ตาย
คุณจ้างขอเหรอ
ไม่เอาตัดออก
โอเคครับพี่น้องอิ่มแล้วครับ ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แหน่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ